ครับหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับสำหรับ XMAX นะครับวันนี้ก็ขนาดฝนตกอย่างนี้แทนดูเลย อ่าเราก็มีลูกค้ามาเปลี่ยนโช้คหลังครับตามมาดูครับ เป็นโช้คหลัง อาร์ ซี บี นะครับรุ่น VD-SERIES นะครับปรับ สาม จุดนะครับตัวท็อปเลยสีดำแกนทองลองมาดูฝั่งนี้ครับ
Okay.
อ่าทุกคน สีดำกระปุกดำนะครับสติ๊กเกอร์ทองแกนทองครับ
ตัวนี้ท็อปสุดใช่ไหมครับ
ท็อปสุดเลยครับของ อาร์ ซี บี นะครับอ่าดูฝั่งนี้ครับชัดๆง่ายๆ อ่าปรับ สาม จุดที่ว่านะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับก็คือ rebound นะครับ preload compression นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับ XMAX คันนี้นะครับ หันไปดูบรรยากาศอีกทีครับฝนตกหนักขนาดไหน
ฝนตกพรึมพรำ
ดูหน้าผมอีกแล้วครับ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายให้ทุกคนดูซ้ายขวาครับ ซ้ายขวาเลย
เปียกครับตอนนี้เปียก
อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับอีกหนึ่งอย่างสำหรับอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการเดินทางนะครับก็คือ ตัวนี้เลยที่ลูกค้าติดเพิ่มไปนะครับ เป็นตัวจับโทรศัพท์นะครับมีระบบ
ชาร์จในตัว
ชาร์จนะครับผม สามารถที่จะ เสียบสายชาร์จตรงนี้ ได้เลยครับก็มีฝาปิดยางซีลเรียบร้อย โอเคครับผมก็ขอจบการรีวิว การรีวิวบรรยากาศร้านฝนตกนะครับกับ Yamaha XMAX ที่มาติดตั้งโช้คหลัง อาร์ ซี บี รุ่น VD-SERIES ตัวท็อปนะครับกับตัวติด ตัวจับโทรศัพท์ ครับผมขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับหากชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของเรานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณอีกทีครับสวัสดีครับ